สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ เซาธ์เกตเผยเหตุเรียกลินการ์ดติดทีมชาติอังกฤษลุยศึกคัดบอลโลกในช่วงเดือนหน้า โดยงานที่ทางแกเรต เซาธ์เกตนะครับผู้จัดการทีมชาติอังกฤษออกมาเปิดเผยแล้วว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ยอมเรียกเจสซี่ลินการ์ดดาวเตะมหาเทพของทางฝั่งแมนยูติดธงไปลุยศึกฟุตบอลชาฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในช่วงพักเบรกทีมช่วงเดือนกันยายนนี้ เดี๋ยวเขาได้บอกว่าสิ่งที่ผมใช้ประเมินว่าใครจะติดทีมชาติในแต่ละนัดในแต่ละชุดคือนักฟุตบอลเหล่านั้นต้องเค้นฟอร์มของตนเองให้ออกมาอย่างดีที่สุดและต่อเนื่องสม่ำเสมอเท่าที่จะสามารถทำได้ตำนานสีบงาดได้กล่าวอย่างไรก็ตามมาตรฐานมันไม่จำเป็นต้องตรงเป๊ะเสมอไปเป็นมาตรฐานตลอดเวลาหรอกนะเพราะบางครั้งคุณก็อาจจะโดนวิจารณ์ด้านลบไปได้ทั้งที่การโชว์ฟอร์มอย่างดีอย่างต่อเนื่องหรือบางครั้งคุณอาจจะเล่นไม่ได้ดังใจเพราะฟอร์มของทีมโดยรวมแย่ลงซึ่งนั่นก็คือเรื่องที่ช่วยไม่ได้ ฉะนั้นผมมีการวิเคราะห์นอกรอบอีกครั้งเพื่อดูภาพรวมว่าแท้จริงแล้วคุณภาพของนักเตะแต่ละคนนั้นสูงมากพอและเหมาะสมกับทีมของเราณช่วงเวลาต่างๆมากน้อยแค่ไหนแต่ขอยืนยันว่าคนที่รักษาฟอร์มเอาไว้ได้ระดับที่สูงลงสนามให้กับต้นสังกัดอย่างต่อเนื่องจะมีโอกาสได้มากกว่าอย่างแน่นอนฉะนั้นพวกคุณต้องแข่งขันกันดุเดือดหน่อยนะ และสำหรับทางลินการ์ดคนนี้คุณมั่นใจได้เลยว่าตนเองนั้นเป็นหนึ่งในคนที่เหมาะสมกับทีมระดับทางแมนยูก็จะเป็นต้องแสดงให้เห็นมาว่ามีส่วนร่วมกับทีมของทางนารุอมอย่างแท้จริงและก็จริงจังในรายการนี้ แต่ถึงแม้ว่าจะยังไม่ค่อยได้รับโอกาสมากมายนักในช่วงสองนัดแรกแต่เมื่อประเมินผลจากการฤดูกาลก่อนนะฮะกับทางเวสต์แฮมจนถึงฟอร์มเทพในช่วงปรีซั่นของทางแมนยูนั้นผมจึงให้โอกาสเขาได้พิสูจน์ตนเองเพิ่มเติมในเบรกในครั้งนี้นะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องมาดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าลินการ์ดคนนี้ที่ว่าติดทีมชาติเนี่ยจะติดแท้แน่นอนขนาดไหนต้องรอลุ้นกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ซิเวสชี้แมนยูไม่จำเป็นต้องซื้อกองกลางรับเพิ่มเพราะมีเฟร็ดอยู่แล้ว โดยมิคาเอลซิแวตนะฮะตำนานกองหลังของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราออกโรงยืนยันมาว่าทีมรักของตนไม่จำเป็นต้องซื้อมิดฟิลด์ตัวรับเข้ามาเสริมทัพเพิ่มเติมตามข่าวลือเพราะมีแข้งเทพอย่างทางเฟร็ดประจำการอยู่แล้วทั้งคน โดยเขาได้บอกว่าแฟนผีส่วนใหญ่อาจจะรู้สึกผิดหวังกับเฟร็ดที่ย้ายมาจากทางแมนยูด้วยค่าตัวที่ไม่ใช่น้อยๆแต่กลับต้องใช้เวลาปรับตัวให้เข้ากับฟุตบอลอังกฤษนานหลายปีแต่อย่าลืมนะว่าเขาเนี่ยมีช่วงเวลาหนึ่งที่ทีมเรานั้นเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องที่ยาวนานเขาคนนี้เป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญด้วยเช่นเดียวกันบทบาทของเฟร็ดคือทำการทำงานเบื้องหลังในสนามแข่งที่ผู้เล่นตำแหน่งอื่นๆไม่อยากจะทำกัน คอยจัดการทำเกมรุกฝ่ายตรงข้ามก่อนจะหลุดมาถึงแนวรับด่านสุดท้ายได้เป็นอย่างดี ซึ่งกองหลังทุกคนย่อมรู้สึกอุ่นใจเมื่อมีมิดฟิลด์แบบนี้ยืนปกป้องอยู่ตรงหน้า ซึ่งเฟร็ดคนนี้เป็นคนที่ถูกประเมินฝีเท้าต่ำที่สุดของทางแมนยูแล้ว และก็มักจะถูกนำไปวิจารณ์เสียหายหายตลอดเวลาที่ทีมไม่ชนะ แต่ผมไม่อยากจะให้มองมุมว่าเขาเนี่ยคือคนที่ทุ่มเททำงานอย่างหนักเพื่อส่วนรวม โดยไม่เคยปริปากบ่นเลยก็ตามที ซึ่งโซชาเองก็คงจะเชื่อมั่นในตัวของเฟร็ดว่าสามารถทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายสมบูรณ์แบบ ขณะเดียวกันก็เชื่อมเกมรุกได้ดีระดับหนึ่งเลยนะ แม้บทบาทคือเน้นตั้งรับอย่างเดียวก็เพียงพอแล้ว โดยการทำเข้าประตูตนเองในเกมที่เสมอกับทางเซาท์แฮมป์ตันไม่ใช่ความผิดของเฟร็ดเลยแม้แต่น้อย เพราะนอกเหนือจากช็อตนั้นแล้วเนี่ยเขาไม่เคยทำบอลเสียเลยอีกสักครั้งเลยนะ และยังมีส่วนร่วมกับทีมตลอด เก้าสิบ นาที แถมยังช่วยให้ทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสและปอล ป๊อกบาเดินเกมรุกได้อย่างอิสระกันอีกด้วย ผมว่าเราร้องขออะไรจากเฟร็ดมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว เขาทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสโมสรไปจนหมดแล้ว และนี่คือที่ที่มีคุณภาพมากพอจะพาแมนยูประสบความสำเร็จได้ในอนาคต จนเรานั้นไม่จำเป็นจะต้องซื้อกองกลางรับคนใหม่เพิ่มตามข่าวลือได้เลย เป็นว่างานนี้ ทางซิลแวสก็บอกว่าเฟร็ดนั้นมีดีอยู่แล้ว แต่แค่ว่าต้องดูว่าเขานั้นควรจะเล่นแบบไหน และจะแก้ไขตรงไหน เพื่อจะให้เขานั้นเก่งขึ้นกว่านี้ ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ รูนี่ไม่เชื่อว่าทางโรนัลโดจะย้ายมาร่วมทีมเรือใบสีฟ้า โดยทางเวนรูนี่อดีตกองหน้าของทางแมนยูไม่เชื่อมาว่าคริสเตียโน โรนัลโดเพื่อนเก่าเพื่อนซีจะย้ายไปร่วมทีมคู่ปรับอย่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างแน่นอน โดยกันนี้กลายเป็นกระแสข่าวที่ร้อนแรงอยู่ในขณะนี้ หลังสื่อหลายสำนักรายงานตรงกันว่าสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสเตรียมจะย้ายไปค้าแข้งที่ถิ่นเอติฮัดสเตเดียมก่อนที่ตลาดซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลงนะฮะ โดยเจ้าตัวนั้นได้แจ้งกับทางจูเวนตุสต้นสังกัดไปแล้วบอกว่าต้องการจะย้ายทีม เมื่อถูกถามถึงเรื่องที่ทางโรนัลโดนั้นจะย้ายไปอยู่กับทางซิตี้ทางรูนี่นั้นก็ตอบมาว่าผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง ถ้าคุณถามผมว่าผมคิดว่ามันเป็นไปได้หรือไม่ ผมก็มีข้อสงสัยอย่างมากมาว่ามันจะเป็นไปได้หรอคริสเตียโน โรนัลโดมอบมรดกที่ยิ่งใหญ่ที่ทางแมนยูผมไม่คิดว่าเขาจะย้ายไปที่ไหนสักแห่งด้วยเหตุผลเรื่องเงิน ผมไม่แน่ใจมาว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น ผมคิดว่ามีโอกาสมากกว่าที่จะเป็นเปแอสเชถ้าเขาต้องการจะย้ายออกจากทางจูเวนตุสในทางกลับกันมันคือฟุตบอล มันเกิดขึ้นได้ มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วตำนานของทางแมนยูอย่างทางปีเตอร์ชไมเคิลก็ไปอยู่กับทางแมนซิตี้แอนดี้โคก็ไปแมนซิตี้ มาร์คคิวคุมทีมแมนซิตี้ด้วยนะ มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้ว แต่ผมคิดว่าคนอย่างทางคริสเตียโน โรนัลโดน่ะเหรอ ผมมองไม่เห็นเลยว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริงๆนะนะผมเป็นว่างานนี้ คู่ซี้ของทางบรูนี่คนนี้จะย้ายหรือไม่ย้ายต้องรอลุ้นกันต่อไป ในช่วงก่อนที่ตลาดจะปิดในช่วงซัมเมอร์นี้ แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เบอร์เบตอฟเห็นใจบิ๊กหมดอนาคตกับทางแมนยูไปเป็นที่เรียบร้อย โดยดิมิทาเบอร์เบตอฟอดีตหัวหอกชาวบัลแกเรีย ระบุในมุมมองของตนนั้นดอนนี่ฟันเดอร์บีกควรจะหาทางย้ายทีมดีกว่าเพราะบอกว่านี่นับเป็นหนึ่งในดีลที่แย่ที่สุดตลอดกาลเลยทีเดียว โดยดิมิทาเบอร์เบตอฟอดีตยอดกองหน้าชาวบัลแกเรียแสดงความเชื่อมาว่าดอนนี่ฟันเดอร์บีกกองกลางชาวดัตช์หมดอนาคตกับทางแมนเชสเตอร์สโมสรดังของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งสมัยอยู่กับทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมแข้งวัยสิบปีรายนี้เล่นได้อย่างโดดเด่นเป็นอย่างมากจนได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองกลางรุ่นใหม่ที่น่าจับตามองอย่างไรก็ตามนับตั้งแต่ที่มาอยู่กับทางแมนยูเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ ด้วยค่าตัวเบื้องต้นอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสิบ ล้านบาท ฟันเดอร์บีคคนนี้ก็กลับไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามมากมายสักเท่าไหร่นักโดยสั้นนี้เขายังไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมเลยหลังจากผ่านเกมลีกมาแล้วถึงสองนัด ซึ่งทางโบเบตอฟได้เผยมาว่าผมเนี่ยไม่คิดมาว่าจะได้เห็นดอนนี่ฟันเดอร์บีกลงเล่นมากกว่านี้อีกแล้วมันเป็นสถานการณ์ที่ทั้งแปลกน่าผิดหวังและก็น่าเซอร์ไพรส์พวกเขาเสียเงินไปประมาณราว สามสิบห้า ล้านปอนด์เพื่อเอาเขาคนนี้มาร่วมทีมและมันก็ไม่สมเหตุสมผลเลยที่คุณจะจ่ายเงินไปมากขนาดนั้นเพื่อนักเตะที่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เป็นตัวจริงมากมายสักเท่าไหร่นัก ผมคิดว่าถ้าเขาไม่ได้มีความสุขแล้วล่ะก็ฟันเดอร์บีก็ควรจะหาทางผลักดันให้เกิดการย้ายทีมซะตอนนี้เขากำลังสุ่มเสี่ยงที่จะเสียตำแหน่งในทีมชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการที่ตอนนี้หลุยส์ฟันเก่าเข้ามาคุมทีมแล้ว ฟันเก่าเป็นพวกที่เคร่งครัดเรื่องระเบียบวินัยสูงเป็นอย่างมากเลยนะเขาอยากจะให้นักเตะของเขาเป็นคนที่ได้เล่นฟุตบอลแบบจริงจัง ผมไม่โทษตัวนักเตะเลยนะสำหรับผมแล้วนี่นับเป็นหนึ่งในการซื้อขายนักเตะที่น่าผิดหวังที่สุดตลอดกาลเขามีศักยภาพที่สูงมากแท้ๆผมไม่ชอบเลยเวลาที่สโมสรต่างๆนั้นซื้อนักเตะเพียงเพราะอยากจะซื้อแบบไม่มีเหตุผลรองรับและนี่ก็เป็นหนึ่งในสถานการณ์แบบนั้นผมมั่นใจว่าทุกวันนี้เขาคงเคาะประตูห้องของนางผู้จัดการทีมและถามคำถามหลายอย่างอย่างแน่นอน ในแผงกองกลางของทางแมนยูพอคนนี้กับทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสเป็นคนที่แตะต้องไม่ได้เลยนะ แต่ตอนนี้สกอตต์แม็กโทมิเน่เฟร็ดและก็แม้กระทั่งคนอายุ สามสิบสาม ปีอย่างทางเนมันยามาติสยังเป็นตัวเลือกก่อนหน้าฟันเดอร์บีกด้วยซ้ำไปผมเข้าใจดีเลยว่าตอนนี้ฟันเดอร์บีกจะรู้สึกยังไงในช่วงปลายอาชีพการเล่นของผมน่ะเหรอผมไปเล่นที่กรีซตอนนั้นประธานสโมสร อยากให้ผมนี้เข้าไปเซ็นสัญญาสโมสรกับผมแต่โค้ชไม่ได้ต้องการผมเลยและเรานั้นก็มีปัญหากันบ้างสำหรับนักเตะแล้วมันเป็นสถานการณ์ที่น่าหงุดหงิดใจเป็นอย่างมากเลยนะเขาจำเป็นต้องคิดเกี่ยวกับสถานการณ์ของตนเองรวมถึงสิ่งที่เขาต้องการให้ละเอียดถี่ถ้วนดีอีกครั้งให้จงได้นะผมเป็นว่างานนี้เปอร์เบอร์ทอฟนะฮะก็ได้บอกว่างานนี้ฟันเดอร์บิกดูแล้วอนาคตจะหมดอย่างแน่นอนกับทางแมนยูต้องรอลุ้นกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรพ่อหนุ่มนักกล้าม เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมนยูว่ายังไงดอร์ทมุนด์หวังจะยืมดาโลดในครั้งนี้ โดยทางสกายสปอร์ตสื่อกีฬาของอังกฤษระบุเลยว่าดอร์ทมุนด์ตั้งโต๊ะคุยกับทางแมนยูเกี่ยวกับการขอยืมตัวจีโก้ดาโลดไปเสริมแกร่งโดยจะมีออปชั่นซื้อขาดในช่วงกลางปีหน้าอีกด้วยนะ ซึ่งทางบริษัทดอร์ทมุนด์สโมสรดังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันกำลังอยู่ระหว่างการเจรจากับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อที่จะขอยืมตัวจีโก้ดาโลดแบ็คขวาชาวโปรตุเกสไปร่วมทัพก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้จะปิดทำการลงในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ตามการรายงานจากทางสกายสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำของเมืองผู้ดี ซึ่งดาโลดคนนี้ย้ายจากทาง เอฟ ซี ปอร์โตมาอยู่กับทางแมนยูเมื่อช่วง สาม ปีก่อนด้วยค่าตัวอยู่ที่ สิบเก้า ล้านปอนด์หรือประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทซึ่งถึงแม้ช่วงแรกนั้นเขาจะเล่นได้ดีในระดับหนึ่งก็ตามทีแต่หลังจากนั้นเจ้าตัวกลับรักษาความคงเส้นคงวาไม่ได้นะฮะจึงทำให้ซีซั่นก่อนนั้นโดนปล่อยไปเล่นกับทางเอซีมิลานด้วยสัญญายืมตัวและเขาก็ทำผลงานได้โดดเด่นกับที่นั่นจึงทำให้ทางแมนยูนั้นตัดสินใจจะเก็บเขาเอาไว้ใช้งานในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามดาโลดคนนี้ก็เป็นเพียงแค่แบ็คขวาเบอร์สองของทีมเท่านั้นทำให้ดอร์ทมุนด์นั้นคิดจะดึงดาวเตะชาวโปรตุเกสรายนี้ไปใช้งานโดยสัญญาเช่านี้จะมีออปชั่นที่เสือเหลืองจะซื้อขาดดาโลดในช่วงซัมเมอร์ปีหน้ากันอีกด้วยโดยเป็นที่เชื่อกันว่ามิลานกับทางบาเยิร์นมิวนิกก็กำลังให้ความสนใจจะคว้าตัวแข้งวัยสองปีรายนี้ไปร่วมทัพอยู่เหมือนกันครับนะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร อนาคตของจีโก้ดาโลดก็มีความสั่นคลอนกันอีกครั้ง และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโลกสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะครับขอบคุณทุกคนติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ